สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ และในช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดให้เกิดสิ่งที่เรียกกันว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ที่มีในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการนะคะ มาผสมผสานกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีทำให้เกิดอัตลักษณ์ใหม่ของแต่ละชุมชนนั่นเอง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ที่มุ่งเน้นให้หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานเร่งปฏิบัติ โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทยมาเพิ่มมูลค่า เพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นและชุมชน รวมทั้งเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ทั้งในการผลิตและบริการ โดยผสมผสานการใช้เทคโนโลยี เพื่อสร้างความแตกต่างและความโดดเด่นตรงกับความต้องการของตลาด การสร้างความสุขที่ยั่งยืนบนพื้นฐานเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งกรมศิลปากรมีวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมาย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์และภูมิปัญญา อันเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม โดยเผยแพร่ผลงานการสร้างสรรค์ที่เป็นต้นแบบ เพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อยอดต่อไป
ธงกรมศิลปากรที่ตั้งไว้สำหรับงาน Creative Fine Art ก็คือ หนึ่ง เราเรามีทุนทางวัฒนธรรม คือก็คือมีมีมรดกทางวัฒนธรรมโบราณสถานไอ้พวกนี้มันสามารถที่จะนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ให้เป็นร่วมสมัยได้คือกรมศิลปากร ก็ก็คิด เติมจากตรงนี้มาเพื่อที่จะให้เป็น งาน สินค้าทางวัฒนธรรมสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการเป็นการใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่มาดีไซน์ให้ให้ร่วมสมัยกับคนปัจจุบัน
หอศิลป์เนี่ยเราก็เลือกผลงานที่ เราเก็บรักษาไว้ของที่เรามีอยู่ ซึ่งมันก็เป็นของของประชาชนทุกคนนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราเก็บรักษาไว้เราเอาออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างเพื่อให้เขาเห็นว่าของพวกนี้เนี่ยคือเราไม่ใช่ว่าแค่ไปดูว่ามันเป็นของเก่าแค่นั้นแต่ว่าของพวกนี้นี่มันยังมีคุณค่าในทางด้านอื่นถ้าเกิดเรามาสร้างสรรค์ต่อยอดเรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองผลิตภัณฑ์พวกนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่พูดง่ายๆที่อื่นก็มีขายเป็นของที่มีขายทั่วไปเพียงแต่ว่าความพิเศษของมันหนึ่งก็คืออยู่ที่ว่ามันเป็นลวดลายที่มันพิเศษไม่เหมือนใครเพราะมันเป็นของที่เรามีอยู่แต่จริงๆเราไม่ได้เน้นความสำคัญอยู่ที่ตัววัตถุเท่านั้นนะฮะก็คือตัววัตถุเองเนี่ย สมุดเราซื้อที่ไหนก็ได้แต่เพียงแต่ว่ารูปศิลปะวัตถุของเราไปอยู่บนสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการช่วยเผยแพร่ไปอีกทางหนึ่งคนเห็นว่าเฮ้ยของชิ้นนี้สวยดีมาจากที่ไหนอยากจะไปดูของจริงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเขารู้ว่าท้องถิ่นเขามี เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอะไรที่มันโดดเด่นน่าสนใจ แล้วเอาลวดลายไปใช้หรือเอา เอาชื่อไปใช้อะไรเงี้ยมันมันก็สามารถต่อยอดให้กับผลิตภัณฑ์เขาได้ทั้งที่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เขาเลยโดยตรงแต่ว่าเอารากฐานของเราที่บรรพบุรุษสร้างไว้เนี่ยมันซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่เราหยิบฉวยมาใช้ได้ฮะมันก็เป็นประโยชน์
นอกเหนือไปจากการส่งเสริมเพื่อต่อยอดผลงานผลิตภัณฑ์ การสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวสู่แหล่งประวัติศาสตร์โบราณสถานที่มีความสำคัญทางโบราณคดี ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์ให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจ หลักใหญ่ใจความของเนื้อหาการเสวนา มุ่งเน้นไปที่เรื่องการทำความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นภูมิภาค เพื่อให้เกิดความรักและหวงแหน รวมถึงความภาคภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเมือง เพื่อจะได้เกิดความคิดต่อยอด ไปสู่การอนุรักษ์และพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต รวมถึงการหาทางออกร่วมกันในข้อถกเถียง และความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระหว่างรัฐกับท้องถิ่น แน่นอนว่าการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดทุนทางเศรษฐกิจจากโบราณสถานและโบราณวัตถุ ส่วนงานที่สำคัญก็คือการจัดการทางด้านภูมิสถาปัตย์
ภูมิสถาปัตย์เนี่ยจะเข้ามาดูในเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมนะครับของพื้นที่แล้วก็ พื้นที่ที่อยู่รอบๆนะครับเพื่อ จริงๆแล้วถ้าถ้างานทั่วๆไปก็คือเพื่อการใช้งานแล้วก็เพื่อความสวยงามของพื้นที่เช่นจัดสวนจัดบริเวณอะไรต่างๆครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในงานของกรมศิลป์เนี่ยมันจะมีอีกอีกตัวแปรหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ ต้องช่วยอนุรักษ์พื้นที่ไว้ด้วย
การรักษาคุณค่าของความเป็นโบราณสถานและพื้นที่โดยรอบเป็นส่วนที่ต้องปกป้องและรักษาไว้ รวมถึงอีกส่วนที่เป็นการพัฒนาเพื่อการท่องเที่ยว ฉะนั้นสองส่วนนี้จึงต้องแตกต่างและแยกออกจากกันชัดเจน เพื่อประโยชน์และรักษาคุณค่าไว้ให้ได้
ก็สิ่งสิ่งที่ทางภูมิสถาปนิกจะช่วยได้นะครับก็คือหนึ่งปกป้องให้พื้นที่รอบๆเนี่ยมันเป็นมิตรกับตัวโบราณสถานคือพื้นที่ที่ที่เราจะเข้าไปอนุรักษ์นะครับเช่นปลูกต้นไม้เปิดมุมมองอะไรต่างๆให้ให้อยู่ในในพื้นที่ตรงนั้นให้ได้นะครับอันที่สองคือมันจะเป็นลักษณะของการออกแบบภูมิสถาปัตย์ ที่เป็นการตีความ เราเราทำทำไมนะครับทำไปเพื่อจะได้เห็นว่านะครับไอ้โบราณสถานหรือซากที่มีอยู่เนี่ยจริงๆแล้วในเต็มรูปแบบเนี่ยเขามีความใหญ่โตมีความโอ่อ่าหรือมี รูปแบบที่ที่สมบูรณ์ กินบริเวณกว้างแค่ไหนนะครับคนที่เข้าไปไปเที่ยวหรือเข้าไปดูเนี่ยเขาจะได้ รู้รู้รู้นะครับว่าเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมันมีมากกว่าที่เขาเห็น
แน่นอนว่าในทางทฤษฎีนั้นย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นและเป็นไปได้แน่นอน หากแต่ในการปฏิบัติจริง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงในความเป็นจริง ของบริบทสังคมไทยนั้น จะมีทางเป็นจริงได้ในระยะเวลาอันสั้นแค่ไหน ซึ่งเราทุกฝ่ายต้องจริงใจในการร่วมมือกัน
คือมันก็ต้องมีการ ส่งเสริมสนับสนุนในภาคอื่นด้วยนะฮะกรมศิลปากรอาจจะทำได้แค่ สร้างแรงบันดาลใจหรือว่า จุดประกายให้เขานะฮะคราวนี้มันมันมันต้องมีเรื่องอื่นๆที่เขาจะต้องไปพัฒนาด้านการตลาดด้านการออกแบบแพคเกจจิ้งต่างๆนะฮะซึ่งมันก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไปนะฮะซึ่งหน่วยงานอื่นๆก็อาจจะต้องมีโครงการอะไรลักษณะนี้มาช่วยๆกันด้วยใช่ไหมฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกรมศิลปากรอาจจะเป็น หน่วยงานอื่นๆที่เขามีองค์ความรู้เหมือนกันนะฮะมาเสริมมาช่วยกันเสริมเสริม
จริงแล้วถ้าทางทั้งฝ่ายรัฐฝ่ายฝ่ายท้องถิ่นและก็ชุมชนมาร่วมกันเนี่ยผมว่ามันจะเป็น งานที่ออกมาแล้วเหมือนกับ สมบูรณ์นะครับก็คือ แน่นอนพอทำเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ดูแลคือชุมชนกับท้องถิ่นนะครับ
และหากมองถึงระยะเวลาในการนำไปสู่ความสำเร็จ อาจต้องใช้เวลาอีกพอสมควร เนื่องด้วยเหตุผลที่คนไทยเองนั้น ก็ยังไม่ชื่นชมยินดีในเอกลักษณ์ รวมถึงประวัติศาสตร์และรากฐานอันยิ่งใหญ่ที่เรามี แต่กลับไปชื่นชมยินดีกับละครหรือภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของต่างประเทศ แต่ก็อาจเพราะด้วยเหตุผลที่ว่า การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังสื่อสารได้ไม่ตรงกับความเข้าใจ หรือความต้องการของประชาชน ซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังคงต้องพยายามปรับปรุง รวมถึงรณรงค์กระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการปลูกฝังค่านิยมแก่ท้องถิ่น รวมถึงเยาวชนรุ่นใหม่ ให้หันมาสนใจในประวัติศาสตร์มากขึ้น
เขาเรียกว่า มรดกที่มีชีวิตนะครับ คือนอกจากเราจะรักษาเอาสิ่งที่เป็นกายภาพของบรรพบุรุษเราไว้ได้แล้วนะครับ พื้นที่ที่เราจัดจัดปรับปรุงเนี่ยมันยังเป็นเวทีในการนำเสนอ เอ่อ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่เป็นประเพณีต่างๆบนพื้นที่นั้นได้อีกด้วยนะครับ ก็ถ้าเขาสามารถ ที่จะรับรู้นะครับ หรือประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่ามันมีคุณค่ายังไง ผมว่าเขาเขาก็สามารถจะสืบต่อได้นะครับในที่สุด
วันหยุดเสาร์อาทิตย์พาเด็กเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูงานศิลปะไปฟังดนตรีแทนที่จะพาไปเดินห้างกันอย่างเดียวมันจะทำให้เขามีความ ละเอียดอ่อนมากขึ้น รู้สึกมองสิ่งต่างๆด้วยความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นค้นหาความหมายของสิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมากขึ้นครับผม
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ